เพิ่งจะผ่านวันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปีไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับศิลปินหนุ่มสุดฮอตมิว ศุภศิษฏ์ครับล่าสุดทางต้นสังกัดได้โพสต์แจ้งภาพนะครับเจ้าตัวขณะนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล พร้อมแจ้งว่าพี่มิวเข้าโรงพยาบาลจะอัปเดตสถานการณ์เร็วๆนี้นั่นเองครับก่อนที่ต่อมานะครับทางต้นสังกัดจะแจ้งรายละเอียดและก็สาเหตุของการแอดมิทในครั้งนี้นะครับว่าบริษัท โซล สคิปเปอร์ จำกัดต้นสังกัดของศิลปินศุภศิษฏ์จงชีวิวัฒน์หรือว่าน้องมิวนะครับขอเรียนให้ทราบว่าเมื่อหลายวันก่อนมิวมีอาการปวดท้องหลังจากทานยาแล้วแล้วก็มีอาการดีขึ้นจึงได้กลับไปทำงานปกติจนกระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามิวมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งทางครอบครัวจึงพาไปโรงพยาบาลเบื้องต้นแพทย์วินิจฉัยว่ามีอาการอาหารเป็นพิษจากอาการดังกล่าวแพทย์ขอให้มิวพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อติดตามอาการอย่างใกล้ชิดทำให้มิวต้องหยุดพักงานทั้งหมดจนกว่าจะดีขึ้นนั่นเองทางบริษัท โซล สคิปเปอร์ จำกัดและก็ศิลปินคุณมิวนะครับต้องขออภัยอย่างสูงต่อผู้เกี่ยวข้องทุกท่านในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยงานนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยส่งกำลังใจกันอย่างแน่วแน่เลยนะครับขอให้หนุ่มมิวหายไวๆนั่นเองครับแล้วก็นี่เลยอีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะครับผมที่ต้องนอนให้น้ำเกลือก็คือสาวเต้ย จรินทร์พรนั่นเองนะครับ ซึ่งสาวเต้ย จรินทร์พรนะครับผมเธอก็ได้โพสต์ภาพตัวเองขณะที่กำลังนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งสาเหตุนะว่าป่วยเป็นอะไรนะครับยังไงทีมข่าว True Insight ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยหายไวๆเลยนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ